วันนี้จะพาพี่ๆมาเพาะถั่วงอกในกระถางกันนะคะ ซึ่งกระถางที่เพิ่งเลือกใช้จะเป็นกระถางต้นไม้ขนาด เก้าถึงสิบ นิ้วค่ะ เลือกใช้เป็นสีทึบนะคะ เพราะแสงจะได้ไม่ต้องเข้าในตัวกระถางจะได้ทำให้ถั่วงอกเราไม่เขียวค่ะ เริ่มจากวันที่หนึ่งนะคะ เวลาประมาณสามทุ่มค่ะ เอาเมล็ดถั่วนะคะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใส่ลงไปในถ้วยนะคะ แล้วเปิดน้ำลงไปค่ะ เพื่อแช่เมล็ดถั่วนั่นเองนะคะ เราจะใช้เวลาแช่หนึ่งคืนค่ะ เช้าวันที่สองเมล็ดถั่วของเรานะคะ ก็บวมประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเอาเมล็ดถั่วขึ้นจากน้ำนะคะ เทใส่ลงไปในกระถางค่ะ ซึ่งกระถางที่เราเลือกใช้เป็นขนาด เก้าถึงสิบ นิ้วนะคะ สีน้ำตาลก็คือสีทึบนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แสงเข้าไปในตัวกระถางค่ะ ไม่งั้นถั่วงอกเราจะเขียวนะคะ แล้วก้นกระถางเรารูค่อนข้างที่จะใหญ่ เราก็เลยเอาแยงเขียวหรือ
ตาข่ายที่เราตากข้าว
ใส่ลงไปก้นกระถางนะคะ แล้วก็เทเมล็ดถั่วของเราลงไปในกระถางเกลี่ยให้เสมอกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการล้างน้ำให้สะอาดอีกทีนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ เวลา สิบสองนาฬิกานะคะ เราก็จะทำการรดน้ำถั่วงอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เราจะมาดูถั่วงอกกันค่ะ ว่าถั่วงอกของเรางอกหรือยังนะคะ ซึ่งเวลานี้นะคะ ถั่วงอกของเราก็จะงอกประมาณครึ่งเซนแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการให้น้ำค่ะ ซึ่งน้ำที่เราให้นะคะ ก็ให้เหมือนเดิมเหมือนเมื่อตอนเที่ยงเลยนะคะ ทำการลดให้ทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาให้ปุ๋ยถั่วงอกนะคะ ซึ่งวันนี้จะใช้เป็นปุ๋ยถั่วงอกสูตรหนึ่งค่ะ จำนวนครึ่งขวดหรือ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ อัตราส่วนก็คือเราจะใส่ปุ๋ยนะคะ ครึ่งขวดลงไปในขวด หกร้อย มิลลิลิตร นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ ก็คือไม่เต็มขวดดีนั่นเองนะคะ ทำการปิดฝาแล้วก็เขย่าขวดน้ำนะคะ กับปุ๋ยให้มันเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนฝานะคะ เป็นฝาที่เจาะรูเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาใส่ลงไปในขวดน้ำปุ๋ยเรา เวลาที่เราบีบน้ำปุ๋ยนะคะ ลงไปในกระถางของเรา มันก็จะกระจายทั่วๆทั้งกระถางนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ เอาให้ทั่วเลยนะคะ ลดปุ๋ยให้หมดทั้งขวดเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการปิดฝาค่ะ ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะทำการลดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะล้างน้ำปุ๋ยออกให้หมดค่ะ วันที่สามเป็นต้นไปเราก็จะทำการลดถั่วงอกเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนทุกวันจนกว่าความยาวถั่วงอกจะได้ตามที่เราต้องการนะคะ เราถึงจะทำการล้างถั่วงอกค่ะ และแล้วถั่วงอกก็ได้ตามความต้องการของเราแล้วนะคะ เพิ่งจะชอบความยาวที่ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ล้างถั่วงอกไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มจากเราเอาถั่วงอกนะคะ ใส่ลงไปในกะละมังเลยค่ะ กะละมังแบบนี้นะคะ ใส่น้ำลงไปให้เยอะเลยนะคะ แล้วเราก็จะทำการคนๆวนๆนะคะ ไปมานะคะ ตัวเปลือกถั่วก็จะลอยขึ้นมา เราก็สามารถช้อนทิ้งได้นะคะ ส่วนตัวถั่วงอกนะคะ เราก็ช้อนใส่ในตะกร้าไว้ค่ะ เพิ่งจะลองล้างหนึ่ง กระถางดูนะคะ ว่ามันจะได้ถั่วงอกเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพึ่งก็แอบไปชั่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งกระถางเราจะได้ถั่วงอกประมาณเก้าขีดค่ะพี่ๆค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ พี่ๆก็สามารถทำกันได้นะคะ ไปลองเพาะทำกินกันในครอบครัวดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าใครหาซื้อเมล็ดถั่วหรือปุ๋ยนะคะ ไม่ได้ พี่ๆก็สามารถสั่งกับพึ่งได้นะคะ หนึ่งชุดนะคะ พี่ๆจะสามารถเพาะได้สองกระถางค่ะ จะได้เมล็ดถั่วสองถุงนะคะ แล้วก็ปุ๋ยหนึ่งขวดค่ะ ราคาหกสิบบาทนะคะ ถ้าหากใครสั่งสามชุดนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ส่งฟรีถึงที่บ้านเลยค่ะ